อืมก่อนสิไปโรงเรียนบ่
สอบก่อนไปโรงเรียน
เออว่าท่านได้ไปเขาโทรมาก่อน
อืม
มาถามเลข
อืม
เอา
ยายเพิ่นโทรมาแต่ไส
มาแต่กรุงเทพ
มาแต่กรุงเทพ
เออ
ว่าจังไดก่อยายเพิ่นว่าจังไดก่อ
ว่ามาถามหลานเพิ่น
เพิ่นว่าหกสี่สอง
เพิ่นบอกยายเพิ่น
เออวันนี้ยายเพิ่นก็เลยถามว่าสองตัวตัวใดล่ะ บอกว่าอาจารย์ไม่ได้บอกสองตัวใครไปบอกแค่นี้แหละกะวางซี
อืมหกสี่สอง
ใครก็ได้ก็ว่าเออ
พูดได้คือกันใช่ไหม
โอ้เด็กคืองามแต่
สองตัวสองตัวตัวใดล่ะล่ะบอกบอกยายมาก่อน อาจารย์เขาไม่ให้บอกสองตัวก็ให้สามตัวแค่นี้แหละเขาวางซี
อืมอืม
ก็เลยหยุดกับรถตู้มาพอดี
ข่อยยังบ่รู้จักเลยเลย
อืม
รถตู้มารับไปโรงเรียนพอดี
ว่ามันออก
เออ
เพราะว่าข่อยไป
อ่ะ
นะ
เกี่ยวหญ้า
เลขน้องนะโมเนาะ
เลขน้องนะโม
เออ
เราไม่ได้เห็นน้องนะโมแต่เรามาเห็นยายของน้องนะโม
เราบ่ได้เห็นแต่มื้อนี้มาถามยาย มาถามยายน้องนะโม ได้เลขก็คือ น้องนะโมบอกไว้ก่อนสิไปโรงเรียน
ข่อยไปเกี่ยวหญ้า
แมน
หก
ยังบ่รู้จัก
สี่
สอง
สองเนาะ
เออ
ตัวเดียวกันเลยตัวนี้
อ่ะขอบคุณครับขอบคุณครับ
มันบอกยายเพิ่นโทรมาแต่กรุงเทพเนาะ